กำเงินมา ห้าพัน บาทครับ มีเงินแค่นี้นะจะซื้อมือถือรุ่นไหนดี มันไม่แค่นี้แล้วนะครับ ยุคสมัยนี้ ห้าพัน บาทเนี่ยมันต้องได้มือถือดีๆ มันต้องได้มือถือโดนๆกันสักหน่อยครับ ในวันนี้ก็เลยจัดอันดับและรวบรวม เรียกได้ว่าข้อมูลนี่อัดแน่นแน่นอนสำหรับคลิปวันนี้นะครับ คือ ห้า รุ่นนะครับที่ดีที่สุดในงบประมาณนี้กับ ห้าพัน บาทนี่เรียกได้ว่าจัดอันดับรุ่นใหม่ๆด้วยนะครับ อัปเดตรุ่นที่เพิ่งเปิดตัววันที่ถ่ายคลิปด้วย จะเป็นยังไงจะมีรุ่นไหนบ้างไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันกับผมนายแฟม Let's go เรียกได้ว่าเป็นงบประมาณที่หลายคน request เข้ามาเยอะมากๆนะครับว่าอยากให้จัดในงบนี้บ้างนะครับเพราะว่าเป็นงบที่หลายๆคนอาจจะเอื้อมถึงนะครับหรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากมีเงินแค่ ห้าพัน บาทเนี่ยเอาแบบไม่เกิน ห้าพัน บาทเลยตัดชึบมามีทอนสักบาทหรือ สิบ บาทหรือเท่าไหร่ก็ตามนะครับในคลิปวันนี้ก็จะบอกถึงข้อดีข้อเสียนะครับจุดที่ต่างกันในแต่ละรุ่นนะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเด่นไปในทางไหนแล้วก็คุณผู้ชมอาจจะเหมาะกับรุ่นไหนนะครับอาจจะไม่ใช่ว่ารุ่นนี้ดีที่สุดรุ่นนั้นดีที่สุดนะครับแต่ในการจัดอันดับของ ZIXZESTER เนี่ยเราเน้นหลักไปที่บอกถึงข้อดีข้อเสียของแต่ละรุ่นอยู่แล้วนะครับไปรับชมคลิปนี้กันเลยดีกว่าเริ่มต้นที่ Poco เอ็ม หก ครับตัว Poco เอ็ม หก เนี่ยเพิ่งขายในไทยแล้วก็เพิ่งเปิดตัววันที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้เลยด้วยซ้ำนะครับคือสดๆร้อนๆเลยตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับจุดเด่นคือจอ หกจุดเจ็ดเก้า นิ้วครับจอใหญ่มากนะครับจอ Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ครับมีเทคโนโลยี ที ยู วี Lighland ครับที่จะมาช่วยลดแสงสีฟ้าให้ต่ำลงกว่าเดิมอีกนะครับไม่ใช่แค่ฟังก์ชันพิเศษนะครับส่วนในเรื่องของชิปเซ็ตเนี่ยก็จัดเต็มครับ Helio จี เก้าสิบเอ็ด Ultra กล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้านเลยครับรุ่นนี้จัดเต็มมากบวกกับเลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซลกล้องหน้า สิบสาม ล้านนะครับแบตเตอรี่ ห้าพันสามสิบ มิลลิแอมป์นะครับพร้อมรองรับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์โดยภาพรวมของตัวเครื่องหนักอยู่ที่ สองร้อยห้ากรัมครับดูจากสเปคแล้วเนี่ยจุดเด่นแน่นอนครับเปิดมาเลยคือจอใหญ่ที่สุดใน segment นี้แล้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับจอที่เป็นระดับ Full เอช ดี Plus ด้วยนะครับบางรุ่นอาจจะเป็นแค่ เอช ดี Plus ไงแล้วก็ในเรื่องของชิปเซ็ตที่ถือว่าแรงมากครับมีความ Ultra เข้ามาด้วยก็แน่นอนว่าจะเพิ่มทั้ง Single Core แล้วก็ Multi Core ให้เล่นเกมได้ดีมากขึ้นนะครับถ้าในงบนี้ก็ถือว่าเล่นเกมได้ดีนะครับแต่จุดเด่นๆเลยที่ผมว่าเด่นมากๆคือกล้องที่ได้ความละเอียดสูงที่สุดแล้วในงบนี้คือ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับถึงแม้ว่าจะบวกเลนส์ macro ที่ก็แทบไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับจริงๆอยากให้ Ultra Wide มากกว่าเนาะแต่หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเอาล่ะก็ถือว่าเป็นความละเอียดที่สูงมากๆนะครับแบตเตอรี่ก็ถือว่าได้ความจุที่ถือว่าสูงที่สุดด้วยในงบประมาณนี้คือ ห้าพันสามสิบ มิลลิแอมป์เพิ่ม สามสิบ ขึ้นมาปกติก็คือใน rate นี้ก็จะอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แต่ สามสิบ ตัวนี้เข้ามาก็จะช่วยสักนิดนึงชาร์จไวก็ถือว่าเร็วนะ สามสิบสาม วัตต์นะครับแต่เสียดายอยู่อย่างเดียวคือน้ำหนักอาจจะดูหนักไปหน่อยนะครับการที่หนักอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้ากรัมเนี่ยในงบนี้ผมว่าถือทีเนี่ยหนักอยู่พอสมควรนะครับแต่แค่ว่าถ้าเป็นผู้ชายเราอาจจะไม่รู้สึกเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงเองก็อาจจะมีนิดนึงนะครับรุ่นนี้เนี่ยเปิดมาพร้อมกับโปรโมชั่นนะครับโดยราคาโปรโมชั่นเริ่มต้นนะครับแรมหกกิกรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแรมแปดกิกสองร้อยห้าสิบหกจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับราคาดีมากดีแบบดีมากๆนะครับมีสามสีให้เลือกตรงนี้เลยนะครับราคานี้จะยาวไปถึง ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับยังไงก็ต้องมารอดูแหละนะครับผมว่ายังไง segment ก็ควรจะต้องไม่ราคาเกินนี้อยู่แล้วนะครับถัดมาด้วยค่ายโนเกียครับเอ้ยเอ้ยไม่ใช่โนเกียนี่หว่า เรียกได้ว่ารอบนี้โนเกียไม่ได้ถือว่าทำแบรนด์มือถือแล้วนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น HMD นะครับ HMD ในรอบนี้คือ HMD Pulse Pro นะครับ Pulse Pro รอบนี้เป็นยังไง น่าสนใจมากในการที่ว่าเปิดมาในรุ่นที่อยู่ใน segment ราคาจับต้องได้คือ สามถึงสี่พัน บาทนะครับ ซึ่งรุ่นนี้คือรุ่น Pro ในราคาไม่เกิน ห้าพัน บาท มาพร้อมกับจอ หกจุดห้าหก นิ้วครับ จอเป็น HD Plus นะครับ อัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ตเนี่ยเลือกใช้เป็น Unisoc ที หกศูนย์หก นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้รุ่นนี้จุดเด่นเหนือกว่าตัวรุ่นอื่นก็คือการันตีอัปเดต Android ไปอีก สอง ปีแน่นอนนะครับ คุณได้ใช้ Android ยาวๆ ตอนนี้ สิบสี่ แล้วใช่ไหม สิบห้า สิบหก ใช้ยาวๆได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องกล้องนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ บวกกับอีก สอง ล้านพิกเซลที่เป็นเลนส์ depth sensor นะครับ แถมยังมีโหมด เอ ไอ เข้ามาช่วยด้วยนะครับ แน่นอน Pure Android ครับ ต้องมีเรื่องนี้เข้ามาด้วยอยู่แล้ว ส่วนในเรื่องของกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลครับ แรมน้อยไปหน่อยครับ หก กิกะไบต์นะครับ พร้อมกับตัวน้ำหนักตัวเครื่องที่ก็ไม่ได้หนักมากจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้เบามาก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัม โดยจุดเด่นของรุ่นนี้คือเรื่องของกล้องแหละครับ ตัวกล้องหลังเนี่ยให้ความละเอียดมาถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ถึงแม้ว่าชิปเซ็ตอาจจะดูแบบไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกสบายใจได้ ถ้าคนที่อยากจะซื้อ Android นะครับ ก็คือมีการการันตีอัปเดตเวอร์ชัน Android ไปถึงอีก สอง ปี ผมว่าก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งได้นะสำหรับคนที่อยากจะใช้ Android จริงๆ แล้วก็อยู่ในงบประมาณนี้ได้ความเป็น Pure Android ก็คือได้ความแบบเสถียรของตัว RAM กับ ROM ได้ความเสถียรของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจพอสมควรนะครับ ในราคาอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เพิ่งเปิดตัวไปเลยรุ่นที่ สาม ครับ vivo วาย สิบแปด ครับ รุ่นนี้ก็เพิ่งเปิดตัวในไทยเช่นกันนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดห้าหก นิ้วครับ จอเป็นแบบ HD Plus ครับ refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ แต่ว่าตัวนี้ได้ความสว่างหน้าจอที่ถือว่าสูงมากครับ แปดร้อยสี่สิบ nits ชิปเซ็ตเป็น Helio จี แปดสิบห้า ครับ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล บวกกับเลนส์ที่เป็นเลนส์สำหรับการซูม การถ่ายมุมกว้างโดยเฉพาะนะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด เมกะพิกเซล นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์แบบเออมีกล้องเข้ามาช่วยเสริมนิดหน่อยนะครับ ส่วนกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ พร้อมชาร์จไว สิบห้า วัตต์ครับ โดยที่น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัมนั่นเองครับ ส่วนรุ่นที่จัดจำหน่ายนะครับ ก็จะเป็นตัว แรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แรมน้อยกว่าตัว HMD เมื่อกี้อีกนะครับ ราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ราคาจะถูกลงมานิดนึงนะครับ แต่ว่าก็แรมน้อยไปหน่อยเนาะ จุดเด่นของรุ่นนี้แน่นอนครับ มาพร้อมกับเรื่องของกล้องแหละครับ ที่เป็นสไตล์ของ vivo ที่ก็จะมีการจูนภาพที่ดูดีขึ้นพอสมควรนะครับ แล้วก็ในเรื่องของจอที่ค่อนข้างสว่างเป็นพิเศษนะครับ สู้แสงเมืองไทยได้สบายมากๆนะครับ น้ำหนักเบาที่สุดแล้วนะครับ ในงบนี้นะครับ เบามากๆครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัม แต่จุดที่น่าเสียดายก็คือจอเล็กไปหน่อยนะครับ หกจุดห้าหก นิ้วนะครับ ถึงจะไม่เล็กที่สุดแต่ก็ถือว่าเล็กมากนะสำหรับ vivo แต่ว่าก็ได้น้ำหนักเบาเข้าไปด้วยเนาะ ก็ถือว่าโอเคครับ ไม่เป็นไร แต่จุดที่ว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ก็คือการที่ให้ตัวชาร์จเร็วมาแค่ สิบห้า วัตต์เนี่ยแหละครับ น้อยที่สุดแล้วนะครับใน segment นี้ก็น่าเสียดายพอสมควรนะครับสำหรับรุ่นนี้ รุ่นที่ สี่ กับ Samsung ครับ รอบนี้คือ Samsung Galaxy A ศูนย์ ห้า เอส ครับ ตัว S เพิ่มขึ้นมา จริงๆแล้วตัวนี้เปิดมาก่อนหน้านี้คือ ห้าพัน กว่าบาทเลยนะครับ แต่ตอนนี้เหลือไม่ถึง ห้าพัน บาทเลยด้วยซ้ำครับ ด้วยแบบนี้นะครับทำให้สเปคเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากครับ เพราะตัวนี้มาพร้อมกับจอ หกจุดเจ็ด นิ้วครับ จอเป็นแบบ Full HD Plus ครับ แล้วก็อัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ครับ ชิปเซ็ตเนี่ย Snapdragon หก หกแปดศูนย์ กันเลยทีเดียวครับ ส่วนในเรื่องของกล้องครับ ตัวนี้มาพร้อมกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล บวกกับเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ depth sensor อีก สอง ล้านพิกเซลนะครับสามเลนส์เลย ส่วนกล้องหน้าครับ สิบสาม ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่ให้ความจุมา ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมชาร์จเร็วนะครับ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ด้วยน้ำหนักทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กรัมนั่นเอง โดยราคานะครับ ถ้าจะซื้อตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะในศูนย์เองก็ตามใน Shopee Lazada ก็ตามนะครับ ตัวนี้จะเริ่มต้น แรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ราคาดีมากนะ เมื่อถ้าเทียบกับสเปคอื่นๆด้วยนะครับ โดยหลักๆแน่นอนครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ ผมว่าจอสวยที่สุดแล้วในบรรดาทุกรุ่นที่เราพูดถึงมานะครับ แล้วก็ในเรื่องของการที่ว่าราคามันลดมาขนาดนี้นะครับ แล้วก็ชิปเซตที่ระดับนี้ด้วยนะครับ กล้องที่ได้ความละเอียดแล้วก็มีลูกเล่นถึง สาม เลนเลย อันนี้ก็ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ ส่วนจุดข้อสังเกตผมว่ามันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่สำหรับ Samsung รุ่นนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วมันดูดีมากๆครับ ถ้าเทียบกับงบประมาณที่ได้นะฮะสำหรับรุ่นนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆพอสมควรมาถึงรุ่นสุดท้ายของเราครับกับ Redmi สิบสาม ซี ครับ รุ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงจุดเด่นครับ จุดเด่นของเขาคือ ห้าจี เลยครับ เพราะรุ่นนี้รองรับ ห้าจี รุ่นเดียวใน segment นี้ครับ ตัวนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้วครับ จอเป็นแบบ เอช ดี Plus Refresh Rate หน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยี ที ยู วี Light เหมือนกันกับตัว Poco เลยนะครับ ชิปเซ็ตเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าแรงสุดในงบนี้เลยก็ว่าได้ครับ Dimensity หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ Plus ครับ หกพันหนึ่งร้อย Plus นี่แหละ แรงมากๆครับ ตัวนี้กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ แล้วก็ถึงแม้อาจจะไม่ได้บุระบุรายละเอียดอีกกล้องนึงนะครับ แต่ก็เป็นเน้นไปที่เรื่องของกล้อง เอ ไอ ที่จะเข้ามาช่วยในการถ่ายภาพได้ดีมากขึ้นนะครับ หลักๆก็มีกล้องเดียวแหละ แต่แค่มีเซ็นเซอร์มาเพิ่มหรือเลนส์มาเพิ่มนิดหน่อย ส่วนในเรื่องของกล้องหน้าเสียดายครับ ห้า ล้านพิกเซลเท่านั้นนะครับ แบตเตอรี่ครับ ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ครับ โดยรวมตัวเครื่องน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กรัมนั่นเอง ดูจากสเปคแล้วเนี่ยไม่น่าขายไม่เกิน ห้าพัน บาทใช่ไหมครับ จริงครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าจะซื้อในงบประมาณไม่เกิน ห้าพัน บาท คือต้องซื้อผ่าน เอ เอส เท่านั้นนะครับ กับตัว แรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โดยที่จะเป็นตัวที่เป็นราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ถ้าอยากจะได้รุ่นนี้ในแพลตฟอร์มอื่นๆ หรือสามารถซื้อได้ผ่านทางแบบช่องทางอื่นๆนะครับ ก็อาจจะต้องเป็นตัว แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก ครับ ซึ่งราคาจะอัพไประดับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลย จริงๆมันก็ควรราคาประมาณนั้นแหละ แต่ว่าพอมันมีราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทสำหรับ เอ เอส เนี่ยผมว่าโหโดดเด่นมากนะครับสำหรับรุ่นนี้ ถึงแม้จุดด้อยโอเคแหละ มันอาจจะได้กล้องหน้าแค่ ห้า ล้านพิกเซลก็เลยแบบนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าโดยรวมสเปคโดดเด่นที่สุดแล้วนะครับใน segment นี้นะครับ แต่ก็ว่าแหละครับ ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่า เฮ้ย เออ สเปคเนี้ยมันดูดีมากใช่ไหมครับ แต่มันก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Redmi สิบสาม ที่เป็นตัวก่อนหน้านี้นะครับ สิบสาม ซี ซึ่งตัวนั้นจะใช้เป็นชิปเซตที่ด้อยลงมาหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ สี่จี ด้วยนะครับ ก็คือตัว Helio จี แปดสิบห้า นะครับ ซึ่งตัวนั้นนะครับราคาเนี่ยแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก เนี่ยโหราคาดีมากนะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่แค่เป็นชิปเซตที่ไม่ได้ถึงกับแรงมากเมื่อเทียบกับรุ่นนี้นะครับ แล้วแต่คนชอบจริงๆแหละครับว่าอยากจะขยับมาเป็นตัวนี้แต่ต้องซื้อผ่าน เอ เอส เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะมีตรงนี้เข้ามาด้วย แต่ว่าผมมีได้เห็นจากในร้าน Shopee นะครับที่เขาเขียนว่า Redmi สิบสาม ซี ห้าจี ตัวนั้นไม่ใช่นะครับ ตัวนั้นไม่ใช่ ห้าจี นะครับ ถ้าเข้าไปดูสเปคแล้วมันก็คือตัว Helio จี แปดสิบห้า Helio จี แปดสิบห้า ไม่รองรับ ห้าจี นะครับ จะรองรับ ห้าจี ก็ต่อเมื่อเป็นตัว MediaTek Dimensity หก หนึ่งศูนย์ศูนย์ plus นะครับถ้าอยากรู้ต้องทักเข้าไปถามในร้านเลยครับว่าเออตัวนั้นเนี่ยเป็น ซี พี ยู ตัวนี้หรือเปล่าถ้าเป็น ซี พี ยู ตัวนี้ใช่ครับตัวนั้นคือ ห้าจี แต่ว่าไม่มีหรอกครับที่จะขายราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทหรือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเพราะมันขายแค่ เอ เอส เท่านั้นนะครับสำหรับรุ่นนี้ โดยสรุปก็ประมาณนี้แล้วกันครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่าเราเน้นสรุปไปแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเลยเนาะแล้วก็เราจะเห็นถึงว่าเออคุณผู้ชมอาจจะเหมาะกับรุ่นไหนนะครับจริงๆแล้วสำหรับผมรุ่นที่น่าจะ work ที่สุดก็อาจจะเป็น Samsung Galaxy A ศูนย์ ห้า เอส นี่แหละครับทำไมถึงบอกอย่างนั้นเพราะว่ามันหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปก็มีแล้วก็รวมไปถึงว่าเออมันลดราคาจาก ห้าพัน กว่าบาทเหลือเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วด้วยแล้วก็รวมไปถึงว่าสเปคก็ถือว่าดูดีจอสวยนะครับการใช้งานในฝั่งของ Samsung ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่จริงๆแล้วผมอยากให้ทุกคนเปรียบเทียบในแต่ละรุ่นแหละครับผมมีการพูดถึงจุดเด่นจุดด้อยต่างกันอยู่แล้วนะครับแต่แค่ส่วนตัวผมเองอาจจะเลือกเป็นตัวนี้บอกได้เลยว่าการจัดอันดับครับไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกคลิปวิดีโอของการจัดอันดับจะไม่มีสปอนเซอร์สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปวันนี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ